สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆพบกันมันๆนะครับสำหรับ EP นี้เข้าสู่ฟุตบอลทีมชาติไทยบ้างนะครับผมหลังจากที่เข้าสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอยลิโวไทยแลนด์ลีกเอยไทยลีกเอย ก็ถึงคิวฟุตบอลทีมชาติไทยบ้างนะครับ ก็ FIFA Day ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ทีมชาติไทยเราจะมีอยู่2ทัวร์นาเมนต์หลักๆนะครับ King Cup แล้วก็นี่ครับU23 ปีนะครับชิงแชมป์ ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีหรือ AFC นะครับที่จะคัดเลือกเอา 1 ทีมนะครับ แชมป์กลุ่มนะครับไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็ เอาผลงานที่ดีที่สุดจาก 4 ทีมนะครับทั้งหมดเนี่ยมี 11 กลุ่มนะเอา 4 ทีมที่ดีที่สุดนะครับของ 11 กลุ่มเนี่ย เข้าไปผ่านเข้าไปในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะฟาดแข้งในประเทศซาอุดิอาระเบียในระหว่างวันที่ 7 ถึง 25 มกราคม ปีหน้านะครับ 2569 นะครับ ก็ทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม F นะครับประกอบไปด้วยทีมชาติไทยมองโกเลียเลบานอนแล้วก็มาเลเซียนะครับการแข่งขันก็พบกันหมดนะครับเอาที่1นะครับเอาที่1เข้ารอบแล้วก็ ทำคะแนนให้หากว่าอยู่ในระดับที่2ก็ทำคะแนนให้มันดีที่สุดใน 11 กลุ่มนะฮะเอาอีก4ทีมนะครับเข้าไปฟาดแข่งกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยทีมชาติไทยเราจะพบกับมองโกเลียก่อนเลยครับ ตรงกับวันพุธที่3กันยายนนะครับ ที่สนาม ธรรมศาสตร์นะครับน่าจะยืนยันกันมาเรียบร้อยแล้วครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเวลาก็คือ 19:30 น.นะครับที่สนามธรรมศาสตร์นะครับ สนามธรรมศาสตร์เนี่ย2 ปีแอดมินก็วนเวียนอยู่ที่นั่นแหละครับทั้งไปรักษาทั้งผ่าตัดอะไรประมาณนั้นแล้วก็ทั้งไปเชียร์บอล <laughs> นัดที่2นะครับเราจะพบกับเลบานอนนะครับทีมชาติไทยไอ้หนูU23 ปีเราจะพบกับ เลบานอนนะครับ สองแมตช์นี้เราก็เห็นละเห็นหน้าเห็นหลังแล้วแหละ เวลาเดียวกันนะครับวันที่6กันยายนนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับเวลาเดียวกันก็คือ 19.30 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนะครับไปกันตั้งแต่สัก5 โมงนะครับ5 โมงไปถึงที่นั่นก็6 โมงนะฮะแล้วก็ 19 นาฬิกาก็ฟาดแข่งกันนะฮะ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดเช่นเดิมนะครับ แมตช์สุดท้ายนะครับทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียนะครับ ตรงกับวันที่9นะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่9กันยายน 2568 นะครับ 19.30 ที่สนามธรรมศาสตร์เช่นเดิมนะครับสำหรับรายการนี้ก็จะนำเอาแชมป์ทั้ง 11 กลุ่มนะครับเข้ารอบแล้วก็อันดับ 2 ที่ดีที่สุด จาก 4 ทีมนะครับจาก 11 กลุ่มนะครับ4ทีมจาก 11 กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเนี่ยซึ่งจะทำการแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในระหว่าง 7-25 มกราคม 2569 ต่อไปนะครับทีมชาติไทยเนี่ย ก็แหมมีทีมมีน้องๆหลายท่านนะครับที่ ถูกคัดเลือกเข้ามา แล้วก็จะเป็นตัวแทนในอนาคตเข้าใจว่าน่าจะ ยกระดับไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้ในอนาคตได้หรือไม่นะครับนี่คือหนึ่งทัวร์นาเมนต์ ที่จะคัดกรอง อย่างดีนะครับที่จะคัดกรองอย่างดีนะครับโอ้มีหลายๆท่านนะครับที่คุ้นชื่อ คุ้นหน้าคุ้นตากันในลิโวไทยลีกนะครับ ก็อย่างไรก็ติดตามรับชมนะครับ สำหรับรายชื่อเนี่ยหารับชมได้ไม่ยากนะครับในตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับตอนนี้ก็คือเราก็ ติดตามรับชมแล้วก็ช่วยเชียร์แล้วก็ ส่งกำลังใจให้น้องๆนะครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ เพื่อให้เป็นโปรไฟล์สำหรับ ทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุ 23 รุ่นชุดใหญ่เอ่ยหรือ U16 ไล่ตั้งแต่ U16 17 ปีขึ้นมา 21 ปีขึ้นมานะครับ เราต้องพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งเหนืออื่นใดก็คือความตั้งใจแล้วก็ ช่วยกันผลักดันนั่นแหละฮะ3แมตช์นี้ ช่วยกันเชียร์ไอ้หนูทีมชาติไทยนะครับเข้ารอบให้ได้นะครับ เอาแชมป์กลุ่มนะครับหากจะเป็นที่2ก็ต้องไปวัดกันอีก11กลุ่มนะครับเอาแค่4ทีมนะครับสำหรับที่2ในแต่ละสายนะครับทั้งหมด11สายเอา4ทีมนะครับรวมทั้งหมด15ทีมชาตินะครับ15ทีมนะครับที่จะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายไปบวกกับเจ้าภาพที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็น16ทีมเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายว่างั้นเถอะ ถ้ายังไงติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ก็ติดตามรับชมฟุตบอลไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ